การฟังพิธาพูดอะไรก็ตามต้องฟัง3ครั้ง ครั้งแรกคือสิ่งที่พูดวันนี้ ฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ นี่ขนาดยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ก็สมกับฉายา พิธาคีโอ
ครับคุณผู้ชมในโลกออนไลน์ครับแห่แชร์คลิปของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญส่ง ชเลธรครับรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษสถาบันรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับและผู้อำนวยการการเลือกตั้งพรรคเสรีรวมไทยครับซึ่งได้อัดคลิปถึงนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลครับถึงการพูดของนายพิธาหรือการให้สัมภาษณ์ของนายพิธาใดๆก็ตามต้องฟังถึง3ครั้งครับคุณผู้ชมครับซึ่งแต่ละครั้งจะพูดไม่ซ้ำซึ่งจะตรงข้ามกันและขัดแย้งกันเสมออย่างเรื่องการสั่งห้ามอดีตภรรยามีเพื่อนเป็น LGBTQ เรื่องของกัญชาเสรีเรื่องของงานศพบิดาเรื่องนโยบายของพรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำเบี้ยผู้สูงวัยและก็อีกหลายๆเรื่องซึ่งเหมาะสมแล้วกับฉายาพิธาคิโอรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังจากคลิปนี้กันครับ
การฟังพิธาพูดอะไรก็ตามต้องฟัง3ครั้ง ครั้งแรกคือสิ่งที่พูดวันนี้ ฟังแล้วอย่าเพิ่งเชื่อ ต้องย้อนกลับไปดูว่าในเรื่องเดียวกันนี้เมื่อวานพูดว่ายังไง นี่เป็นการฟังครั้งที่สอง และจะพบว่าหลายๆเรื่องที่เขาพูดนั้นมีเนื้อหาตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกันเสมอ ยังสั่งอดีตภริยาห้ามมีเพื่อนเป็น LGBTQ แต่วันนี้พูดเชียร์ ใส่เสื้อสีรุ้งตัวละ 15,000 ไปร่วมพาเหรด LGBTQ หรือเรื่องกัญชา ที่ปีก่อนบอกสนับสนุนกระทั่งสันทนาการพีได้เต็มที่มาวันนี้เอากลับไปเป็นยาเสพติด หรือประวัติชีวิต วันมางานศพบิดา ช่วงรัฐประหาร 2549 ที่ยกตนให้มีความสำคัญ ทั้งที่เป็นเพียงเด็กนักเรียนใช้เส้นอาศัยเครื่องบินกลับไทย โม้ขนาดว่าถูกทหารกักตัว ครอบครัวโดนอายัดทรัพย์สิน หรือค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท ตอนหาเสียงยืนยันหนักแน่นทั้งพรรคด้วย ทำได้ทันทีเราคิดมารอบคอบแล้ว มาวันนี้บอกว่าต้องรอฟังเสียงผู้ประกอบการ จะไม่ทำแล้ว บอกว่าไม่อยากให้มีความเสี่ยงในระบบเศรษฐกิจ แต่พอหันไปเจอกลุ่มแรงงานก็ว่าจะทำอีก การพูดขัดกันบ่อยๆของพิธานั้น น่าจะเป็นบุคลิกภาพส่วนตัวของเขา แต่ให้ฟังครั้งที่3ด้วย จะยิ่งมึน เพราะเขาจะพูดว่าการพูดในสองครั้งแรกไม่ว่าเนื้อความจะขัดกันอย่างไร ก็ถูกทั้งสองครั้ง นี่ขนาดยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ก็สมกับฉายา พิธาคีโอ คือทุกครั้งที่เอ่ยวาจาจมูกจะยาวออกทันที เหมือนนิทานหุ่นไม้พินอคคิโอ